วันนี้เรา นะครับมาดูการติดตั้งนะครับรางสไลด์2แถวนะครับ เบาะเป็น VIP นะฮะ3แถว นะครับแถวหลังแถวแรกเราไม่ได้ใส่ รางสไลด์นะครับแถวที่2แถวที่3เราใส่รางสไลด์นะครับ วันนี้เรามาดูนะฮะเราติดตั้งรางสไลด์นะครับ เบาะเป็น3แถว VIP 9 ที่นั่งนะครับ นะติดตั้งนะฮะรางสไลด์แถวที่2แถวที่3แถวแรกตายตัวนะครับ รางตัวนี้ก็คือด้านหลังเรากดลงนะครับ ด้านหลังกดนะครับด้านหน้ายกขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับอันนี้เวลาเราเลื่อนเราก็กดหลังนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับเวลาเลื่อนเสร็จแล้วก็ให้กดเข้าล็อกนะครับ ข้างหน้านี้นะฮะเรายกขึ้นแล้วก็เลื่อนนะครับ ข้างหน้านี้เรายกขึ้นแล้วก็เลื่อนนะครับ ข้างหน้านี้เรายกขึ้นนะครับ เราต้องการให้แถว2ไปชนแถว3แถว2ไปชนแถว1แถว3มาชนแถว2นะครับ อันนี้คือเอาแถว2ไปชนแถว1นี่นะครับมันจะชนกันประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ตัวแถว3นะครับเราจะเลื่อนให้หลังสุดเลยก็ได้นะครับเลื่อนไปถอยหลังไปสุดเลย นะครับมันก็จะมีช่องว่างมากขนาดนี้หรือเราไปอยู่ข้างหลังเพื่อให้ สไลด์เดินหน้ามานะครับ พอเราสไลด์มาปุ๊บนะครับมันก็จะมีที่ว่างนี่นะครับเป็นเมตรเลย นะครับ เรานะถ้าเราต้องการด้านหน้านะครับให้มันมีที่ว่างนะครับเราก็สามารถที่จะ ขยับแถวหลัง